สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้เดินทางมาที่นครพนม เพื่อจะมาแก้บนให้กับเจ้าย่าเรือส่วงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แม่ครูก็ได้ซื้อผ้าขาวม้า ผลหมากรากไม้นะครับ เพื่อจะมาถวายแก่องค์เจ้าย่าหรือมาแก้บนให้กับเจ้าย่านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขกับแม่ครูกันเลยนะครับ
ทุกคนด้วยเถิดนะคะ คุณคุณตั้งเสียใจที่ทำงาน เกิด เช่นเคย เช้าให้คุณได้ใช้ จะเอาเที่ยงค่ะ แม่คุณขอสัญญานะคะ แม่คุณจะมาหาถวายนะคะ จะตั้งตัวกับพลังความเหล่านี้ เพื่อเป็นการขอเทวดา ขอให้ทุกคนได้รับ
นี่นะครับวันนี้แม่ครูก็ได้จุดธูป
ถูก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
มงคลให้กับพวกเรานะครับตอนนี้
ทุกคนจะได้รับโชคลาภ ลูกขอสัญญา บนบานศาลกล่าวว่า หากแม่ได้รับโชคลาภสามตัวตรง และตกลงกับเลขธูป ลูกจะมารำถวายนะคะ ขอเทวดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยให้ประสบความสำเร็จด้วยเทอญ สาธุสาธุพระนางจุลีจงบังเกิดอายังพันตาด้วยเถิดนะคะ
นี่นะครับมานับธูปมงคลพร้อมกันไปกับแม่ครูเลยนะครับ
สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
หนึ่งหนึ่งหก หรือว่าร้อยสิบหกนะครับสำหรับธูปมงคลวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามธูปกำยานนะครับ ตอนนี้แม่ครูกำลังจุดธูปกำยานอยู่นะครับ
ก็เลขธูปนะคะ เลขธูปนี้แม่ครูนับธูปเอ่อ
ธูปได้หนึ่งหนึ่งหก
นับธูปที่จุดนะคะ ในหนึ่งหนึ่งหกนะคะ ลูกก็รอดูนะคะว่า ธูปมงคลนี้จะได้อะไรนะคะ ลูกจ๋า อย่าลืมนะคะ เย็นนี้นะคะ เป็นธูปมงคลของเย็นนี้นะคะ ลูก ประจำวันศุกร์นะคะ วันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ประจำวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะคะลูก ช่วงเย็นของวันนี้นะคะ มาขอโชคกับเจ้าย่า โพไซนะคะ เจ้าย่าเฮือนหัวสวงนะ เฮือนเฮือนหัว หัวเฮือนสวง นะคะ เรียกยากนิดนึงนะคะ ลูกจ๋า มาดูว่าจะตรงกันหรือเปล่าเนาะ
แม่ครูขายเลขอะไร
เก้า ไม่เก้ากับแปด
ถ้าเป็นเก้าก็สวยเลยนะ
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แม่ครูพูดไม่ได้
อืม
พูดแล้วมันจะไอ
แม่ครูไม่ค่อยสบายนะครับ เพราะว่า แม่ครูไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยไอนิดหน่อยนะครับ น่าจะเป็นสองสองแปดแม่ครู
ค่ะ
อย่างละแต้มครับ
อย่างละแต้ม หยิบโทรศัพท์แม่ครูมาดีในรถหน่อย
นี่นะครับธูปมงคลแม่ครูจุดได้ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ สำหรับธูปกำยานแม่ครูจุดได้สองสองแปดนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขึ้นลงอย่างละแต้มนะครับ ธูป มงคลแม่ครูจุดได้หนึ่งหนึ่งหก สำหรับธูปกำยานแม่ครูจุดได้ สองสองแปดนะครับ ขึ้นลงอย่างละแต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๊ว พารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอให้ได้สมประสงค์